อ่ะสวัสดีครับ ผมที่ผมมาพูดเนี่ยผม ผมผมฝันไม่ดีเอาวันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องเพื่อนเพื่อนดีกว่าการคบเพื่อน เพื่อนที่ผมอยากพูดจริงๆก็อยากจะมาพูดนานแล้วนะครับการการ คบเพื่อนและเพื่อนที่เหลืออยู่ในปัจจุบันที่เราทำงานด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้พูดถึงพวกพี่ทำงานนะพวกพี่ทำงานเขาดีกันอยู่แล้วเขาเขาทำให้เราเป็นคนดีอยู่แล้ว คืออย่างนี้ครับ เมื่อคืนผมฝันฝันว่า เพื่อนคนที่ผมผมคิดว่าผมรักเขาอ่ะ เขาตายอันนี้ในความฝันผมนะแต่ว่าผมยังไม่ได้บอกเขาหรอกแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่าผมก็เลยอาจจะแบบ ผมไม่อยากมาพูด ก็เลยเอ๊ะ พูดดีกว่าเช้ามาอ่ะเอามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คืออย่างนี้ครับ การคบเพื่อนเนี่ยมันมันมีไม่กี่อย่างหรอก เพราะว่ามัน ด้วยประสบการณ์ผมก็สอนตั้งแต่สมัยที่ผมเรียน จบมสาม มสามแล้วก็ขึ้นปวชแล้วก็ที่ปวชดีนะเรียนดีนะ ช่วงนั้นแม่ก็ก็ก็อยู่ในอาชีพไทยประกันด้วย ก็พยายามส่งผมแล้วผมผมเรียนไม่จบ ผมก็จะมีเจอเพื่อนที่ที่ ที่ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่คือเขาอยู่ในภาวะที่เขาต้องต้องเลือกอยู่แบบนั้นเออ ด้วยภาวะที่เราไม่แข็งแรงและไม่เป็นคนคนที่คิดดี ต่อคนอื่นแล้วก็ตั้งใจเรียนให้มันจบเราไม่คิดแบบนั้นไงครับ ใช่แล้ว คืออย่างนี้การคบเพื่อนเนี่ย คือคบแล้วเจริญขึ้นจริงใจในการวิจารณ์เราเนี่ยแม่งโคตรดีเลยนะ แล้วก็ เมื่อคุยจบแล้วเนี่ย ทำให้เรารู้สึกดี มันก็ดีแค่ระดับหนึ่งแต่เราแต่เพื่อนที่ จะไปต่อคือต้องทำให้เราเป็นคนดีด้วย แล้วก็เพื่อนที่เรา ก็คือต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพื่อนที่เรายังมีอยู่คือไม่หยุดพัฒนาตัวเอง หนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีหรือหกปีหรือสิบปีอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาอยู่แบบเดิม แต่ว่าเจอกันก็ ยังรู้สึกดีและเหมือนเดิมแต่ว่า คนเราอะเวลาเมื่อเพื่อนเพื่อน เพื่อนเราห่างถูกไหมห่างแล้วเขาก็ต้องมีชีวิตของเขา เขาเขาก็ต้องมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตแล้วเริ่มที่จะมีครอบครัวมีแฟน เริ่มที่จะดูแลพ่อแม่และและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะพูดว่า พ่อแม่ทำทรัพย์สินไว้ให้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ที่ที่โชคดีในความที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วมี กับอีกแบบหนึ่งที่ เพื่อนได้เรียนโรงเรียนเดียวกันแต่ว่าครอบครัวเขาไม่ถึงกับจนนะแต่ว่าพอมีพอกินแต่เขาก็ไม่ได้ถึงกับมีแบบคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยต้องเป็นคนที่ดิ้นรนและเขาต้องหาต้องไขว่คว้าต้องทำให้มากกว่าที่เป็นอยู่ และอีกอย่าง เขาต้องสนับสนุนความฝันเรา คือสมมุติเราจะเกเรเราจะเคยขาขาดหรือเคย ข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ เรือนจำหรืออะไรสักอย่าง วันหนึ่งที่เราดีแล้วรู้สึกทำอาชีพที่มันสุจริตแล้วอาชีพที่มัน ให้คุณค่าแก่แล้วก็ความสุขแก่เรา เพื่อนคนนั้นต้องเป็นคนที่สนับสนุนฝันเราครับ เป็นคนที่สนับสนุนฝันเรา ไม่ใช่เพื่อนที่เข้ามาแฮกฝันเราแล้วก็ไป ไม่ใช่เมาแล้วไปมันครับ บางอย่างมันต้องมีองค์ประกอบที่ที่ที่มี ที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่แค่เมาแล้วมันแล้วก็จบกันแล้วก็ คือมันไปต่อไม่ได้กับกับกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปต่อไม่ได้ถึงว่าไปต่อในสิ่งที่มันดีขึ้นเจริญขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอย่างนะ เพื่อน <coughs> จะนึกถึงเราตอนมีความทุกข์และเห็นเราดีขึ้นแล้วก็จะมาปรับความทุกข์กับเรา แต่เพื่อนที่น้อยนะที่นึกถึงเราตอนเขามีความสุขแล้วโทรมาบอกเรา น้อยนะ แล้วเพื่อนที่ดีนะก็ควรจะ โทรมาถามไถ่เราบ้าง เออโทรมาถามไถ่เราบ้าง อย่างน้อยก็ถามว่าเราเป็นยังไงอยู่ กับงานที่เราทำ กับแม่กับพ่อเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีครับมันจะมีมันจะมีแต่ แต่แต่ตัวผมเนี่ย เพื่อนที่เก่าๆที่ผมมาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหมดเลยนะเขาเขามีส่วนดีครับแต่ว่า เขารู้แหละว่าผมเป็นยังไงสมัยก่อนคือผมผมผมไม่ได้เป็นแบบเนี้ยผมไม่ได้มีความคิดที่มันมันดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ มันโอเคขึ้นนะครับ ก็ก็ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมจะพูดกับเพื่อนที่ที่ที่ผมเคยรู้จักแล้วก็ผ่านมาแล้วก็คบกันตั้งแต่ สมัยตั้งแต่ผมเกิดหรือ ตั้งแต่ผมเรียนแล้วก็ได้สัมผัสกับพวกเขา แล้ว คือผมจะบอกว่าผมขอบคุณที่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 ทำให้ผมมาเจอพวกเขานะครับ คือเพราะสมัยเรียนเนี่ยเพื่อนๆสมัยเรียนปวชเนี่ยเพื่อนๆบอกผมตลอดว่าอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะเรียนให้จบนะเพื่อนพยายามดึงผมอยู่แหละแต่ว่า ผมก็ขอบคุณเขาตรงนั้นว่าเขาพยายามดึงผมแต่ผม ด้วยภาวะผมไปอยู่ข้างนอกเยอะผมเลยมีภาวะที่ ไม่ตามเกณฑ์ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเพื่อนที่ เห็นเรา เห็นเราเห็นเราดีขึ้นในทางในทางการเงินเหรอเอออ่ะ ก็จะมายืมเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ยืมเงิน จริงๆมันก็ไม่ได้จำนวนเป็นยี่สิบหรือสิบหรืออะไรเงี้ยมันแต่ว่ามันเป็นสี่ห้าคนขึ้นขึ้นขึ้นไป คือยืมเราก็ไม่ใช่น้อยนะ สำหรับเราเราเยอะอะพันสองพันสามพันน่ะเยอะนะ แต่ว่า ผมขอ ไม่ตอบแล้วก็ ไม่ให้นะ ครับ เพราะยิ่งผมมาทำในอาชีพ ที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินหรือว่าต้องไปวางแผนและให้ และให้ความคิดแนวทางในการเขาออมเงินเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย คือผมเคยพูดกับเพื่อน ว่า ผมทำอาชีพนี้แหละ ผมไม่ได้คิดว่าผมจะเป็นอาชีพสุดท้ายนะครับแต่ผมคิดว่าปัจจุบันที่ผมอยู่ผมผมมีความสุขกับอาชีพเนี้ย ผมจะบอกว่า คุณคิดไหมว่า วันหนึ่งที่ผมเคยพูดว่าผมอยากไปวางแผนให้เพื่อน ผมอยากให้เพื่อนใช้เงินโดยไม่สะดุดอาจจะมีเล็กก็เก็บเล็กมีน้อยเก็บน้อย แต่วันหนึ่งมันผ่านไป หนึ่งปีกว่าๆเกือบสองปีอยู่ดีๆ ทักมา บอกว่าการเงินขัดสนนู่นนี่นั่นปัญหาเขาเยอะถามว่าปัญหาผมไม่มีเหรอที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้มีนะครับ ผมจะบอกเลยนะเรื่องยืมเงินผมอะ อย่ายืมนะครับ อย่ายืม เพราะเวลาตอนผมไม่มีคุณ คุณเพื่อนไม่ได้มาให้ผม ครับ แต่เวลาตอนผม ลำบากคุณไม่เคยโทรมาหาผม คุณคุณไม่เคยมาถามผมว่าเอ้ยทำไมชีวิตเองมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยมัน มันก็น่าจะตอบโจทย์ผมได้แล้วแหละตัวผมสำหรับสำหรับประสบการณ์ผมอะ ว่าวันหนึ่งที่เห็นผมเปลี่ยนใน Facebook แล้วมายืมเงินผม ผมผมพูดจากตรงๆนะในอาชีพผมอะ เพื่อนควรจะมีประกันกับผมสักหนึ่งกรมธรรม์ถูกไหม ไม่น้อยก็มาก แต่นี่ไม่มีอะไรเลยกับผมแล้วบอกว่าต้องต้องให้ลูกอย่างนั้นอย่างนี้ต้องไปเสียค่าเทอมลูกหรืออะไร คือผมพูดจำนวนคนได้นะสามคนนะที่มาที่มาคุยกับผมแบบเนี้ย ผมขอไม่ตอบ แล้วผมขอเฉย ครับ ในวันที่ผมอยากไปวางแผนให้คุณอยากอยากคุยกับคุณ ในเรื่องการที่คุณมีรายได้และจะเก็บยังไงอย่างเงี้ย คุณไม่เปิดโอกาสให้ผมเลย คุณคิดว่าผมขายประกัน ก็นั่นแหละ คือในแง่ประกันสมัยนี้ผมผมคิดว่า ถ้าเรามีความรู้ มีความรู้ชัดเจนพูดต่อลูกค้าให้แนวความคิด ผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเซ็นแอปเนี่ย มันสูงครับ แล้วมี skill ทักษะ skill ทักษะเนี่ยมันเรียนรู้ได้ทุกวันอยู่แล้ว นั่นแหละครับ นี่คือผมย้ำอีกทีนะผมพูดเรื่องเพื่อนที่ ที่ผมเคยรู้จักหรืออะไรที่ผ่านมา แล้ว อันเนี้ย เพื่อนที่ที่ที่มีกรมธรรม์กับผมหรือว่าที่เขาทำเล็กทำน้อยอะไรอย่างเงี้ย ผมขอบคุณเขานะ ที่ ที่ บางทีมันเป็นเพื่อนของเพื่อนที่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 ให้โอกาสผมได้เข้าไปคุยแล้วก็ มีกรมธรรม์กับผมอ่ะ มันมันแสดงว่ามันสนับสนุนความความฝันผมที่ผมอยู่ในอาชีพนี้ ยังเห็นคุณค่าในตัวผมเออยังรู้สึกดีกับผม ยังอยากให้ผมทำหน้าที่เป็นเพื่อนที่ดีกับกับพวกเอง ครับ คือ เพื่อนผมเยอะนะ ร้อยสองร้อยสามร้อยหรือว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยเอาอันนี้ผมพูดที่ไม่ใช่พี่ที่ทำงานนะ เออพี่ไม่ใช่พี่ที่ทำงานพี่ที่ทำงานเขาสอนเขาสมอะไรผมเป็นคนดีอยู่แล้วแต่ว่ากว่าผมจะมาเป็นแบบนี้ได้มันใช้เวลาอยู่ครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะ เพื่อนที่ใกล้ คือเขายังไม่ไม่โทรมาถามผมเลยว่าทุกวันนี้ว่าทำงานเป็นยังไงรู้สึกดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆกับเพื่อนมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมอยากให้ให้ให้ ให้เพื่อนๆคิดว่าเราควรมีอะไรให้เขาก่อน ก่อนที่จะมาหวังให้ให้ให้เพื่อนคนนั้นให้เรา คือทำไปเถอะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งมันจุดแล้วมันจุดแล้วแล้วเขาไม่ได้ให้อะไรเรานะเราให้เขามาตลอดเนี่ย ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะ เรื่องนิดๆหน่อยๆอ่ะเขาจะมีความคิดแบบว่าเออเพื่อนคนนี้ให้เรามาตลอดแต่ถ้าเขาไม่ให้เราเลย เราก็ค่อยๆตัดค่อยๆปล่อย ครอบครัว เพื่อนอ่ะเขารักทุกคนแหละในครอบครัวเขาพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยผมก็รักเป็นผมผมก็รัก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 ครอบครัวผมผมอยากให้ครอบครัวดีขึ้นดีขึ้น ผมพูดเป็นกลางว่า ชีวิตคนเราทุกวันนี้ มันต้องมีเงินปัจจัยห้าที่เข้ามา เพื่อนต่างอาชีพแต่อยู่ในอาชีพเดียวกันพูดผมพูดผิดผมพูดผิด เพื่อนที่อยู่ในอาชีพเดียวกันแต่ต่างสังกัด ผมก็มีและทุกวันนี้เขาได้ดี แต่ว่าวันที่เรามานั่ง แทบจะใช้เงิน วันละ ร้อยที่มันแบบมาหารกันเนี่ย นั่ง แล้วก็มีเรื่องที่มัน เกี่ยวกับยาเสพติดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อนเพื่อนอย่างนั้นผมมีนะ แต่ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนได้เขาเป็นแบบผมอะ เออและรายได้เขาไม่ได้ต่ำกว่าผมเลย สูงกว่าผมด้วยซ้ำ เพราะเขาอาจจะมีแฟนที่ดีด้วย ก็ก็นั่นแหละครับผมอยากจะคุยกับเพื่อนแบบนี้ว่า จากนี้นะ ผมไม่รู้นะแต่ผมคงจะทำงาน อยู่ที่อาชีพนี้แหละ จนผมเกษียณ ผมก็จะฝึก skill ฝึกความรู้ฝึกอะไร ฝึกเรื่อยๆอ่ะผมผมจะไม่หยุดอ่ะ เพราะงานอาชีพนี้มันอยู่ที่ความคิดแล้วใช้ปากคุยกับคน เพื่อนฟังไว้นะครับ การคบเพื่อนไม่ต้องเป็นต้องเป็นร้อยหลองร้อยเพราะทุกวันนี้ผมเหลือผมเหลือไม่ถึงสิบหรือสิบหรือสิบห้าด้วยซ้ำ จริงๆเพื่อนเพื่อนที่ผมรู้จักอะไรเงี้ยเยอะ แต่ผมอยากใช้โอกาสนั้นไปคุยกับเพื่อน แล้วผมก็สนับสนุนเพื่อนที่อยู่ต่างสังกัดนะ ว่าเขาดีที่เขาเข้ามาอยู่ในอาชีพอาชีพที่ที่ ที่มันมีคุณค่า อาชีพอื่นก็ดีหมดแหละครับแต่มันต้องมีจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยน เขาถึงอยู่กับองค์กรนั้นได้นาน ก็ก็นั่นแหละครับ ผมอยาก ให้เพื่อนๆอ่ะ ถ้ามีโอกาส ก็ทักมาหาผม หรือคุยกับผมหรือถามไถ่ผม แล้วแล้วจากนี้นะคนที่เคยรู้จักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนที่ผม ผมย้ำอีกทีนะไม่ใช่เพื่อนที่ทำงานปัจจุบันนี้นะเป็นเพื่อนที่ผมรู้จัก มันคืออดีตนั่นแหละที่ผมเคยรู้จักหรือสานสัมพันธ์มาแล้วก็ยังยังมี Facebook ยังมีอะไรกันอย่างเงี้ย ถ้าฟังคลิปนี้แล้วอ่ะอยากลบลบนะครับ ครับ ถ้ารู้ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีลบลบนะ ผมคิดว่าทุกวันนี้ผมมีจุดยืนที่ผมดีแล้ว ถ้าเราอยากมีเพื่อนดีเราต้องมีจุดยืนให้เพื่อนเราต้องมีความคิดที่ดีให้เพื่อน เราต้องคุยกับเพื่อนอย่างจริงใจแล้วก็วิจารณ์ในทางเชิงศิลปะเออ ไม่ใช่เจอกันแล้วไปเมา กับแล้วก็นอนแจกจากกันสนุกไปวันๆผมไม่รู้หรอกผมไม่รู้หรอกผมไม่รู้หรอกอันเนี้ยอันนี้ไม่เป็นความคิดส่วนบุคคลทุกคนคิดถูกหมดแหละครับ แต่วันนี้ผมอยากมาพูดใน Facebook ส่วนตัวผมแค่นั้นเอง การคบเพื่อน แต่จำไว้นะครับ ถ้าทางการเงินคุณดีแล้วเพื่อนที่คุณ โดนยืมเงินหรือว่าทักไปให้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ย วิเคราะห์เขาหน่อย ว่าเขาสนับสนุนฝันเราไหมเขาช่วยเขาช่วยเราอุ้มชูเรา หรือว่าเห็นด้วยกับอาชีพที่เราทำอยู่ไหม ไม่ใช่อาชีพแค่ตัวแทนขายประกันนะอาชีพขายตรงหรือว่าเป็นยูนิเวอร์หรือว่าธุรกิจหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่ที่พอจะมาเป็นลูกค้าเราหรืออะไรเงี้ย ด้วย แล้วเวลาตอนที่เขามีความสุขเขาจะโทรมาบอกเราเป็นแบบนี้ไหม เพื่อน ไม่จำเป็นต้องเป็นร้อยครับ ทุกวันนี้ผมก็รักเพื่อนทุกคนแต่ถามว่ารักแบบไหนเขาให้ผม เขาจะให้ผมรักแบบไหนมันอยู่ที่เพื่อนแล้ว ครับ เพื่อนทุกวันนี้ผมมีทุกรูปแบบแหละ ต่างไกลหรือว่าเพื่อนเก่าๆที่ อยู่ในกรมหรืออะไรเนี้ยเพื่อนในกรมผมผมดีถ้าทุกคนนะแต่ว่าเขาอาจจะ เขาอาจจะเขาผมจะพูดยังไงดีอะ ดีอะแต่ว่าวันหนึ่งที่ที่ที่เขาต้องโตแล้วเขามีครอบครัวเขาก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัวถูกไหมเขาก็ต้องมีความคิดที่มันเปลี่ยนขึ้น แต่ว่าคุยกับผมได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับได้ทุกอย่าง ครับ อยู่ที่ว่าปัจจุบันคุณจะเป็นยังไงกับผมแค่นั้นเอง ครับ คือผมผมก็อยาก จริงๆจริงๆผม ผมผมเขียนสคริปต์ทุกอย่างที่ผมอยากพูดนะกับเพื่อน เหมือนกัน การคัดเพื่อนแม่ง แม่งดีจริงๆการคัดเพื่อน แต่ไม่ อ่ะเอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนคือผมจะฝากต่อไปคืออันสุดท้ายคืออันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดลิษยา เหมือนเกลือดีแม้มีน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ผมขอบคุณเพื่อนที่เหลืออยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็สนับสนุนความฝันและก็อาชีพผมที่ผมทำอยู่ได้ให้โอกาสผมได้ไปพูด อาจอาจจะมีเพื่อนที่พูดแล้วอาจจะทำหรือไม่ทำหรือผมไม่รู้แต่ วันนี้ผมมี ผมจริงใจในสิ่งที่ดีที่ผมไปคุยกับเพื่อนนั่นแหละ เพราะเพราะเพราะผมรู้ว่าเพื่อนทำงานยังไงอะไรได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงรู้ก็อยากให้เพื่อนแบ่งเก็บแบ่งอะไร ผมพูดถึงต่างสังกัดด้วยนะเพื่อนต่างสังกัดแล้วเพื่อนที่ผมรู้จักต่างสังกัดอะ ทำกับเขาเถอะครับ เขาไม่ได้หวังร้ายกับคุณหรอกไออาชีพเนี้ยเขาแค่อยากให้คุณเก็บอยากให้คุณมีในอนาคต แค่นั้นเองผมฝากไว้ขอบคุณมาก